สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับเกมมือถือมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่มาของรูปภาพและข่าวจากที่นี่นะครับ online station dot net นะครับ เว็บไซต์ที่อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถือ ไม่อยากตกเทรนด์และก็พลาดข่าวสำคัญเกี่ยวกับเกมมือถือก็ต้อง online station dot net เลยนะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับเกม Saint Seiya มาฝากเพื่อนๆนะครับ Saint Seiya Legend of Justice เปิดทดสอบ Closed Beta Test บนสโตร์ไทยแล้วนะครับ ตัวเกมเป็นเกม Idle อาร์ พี จี แนวตั้งลิขสิทธิ์แท้เปิดทดสอบแบบ Closed Beta Test บนสโตร์ไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยตัวเกมจะนำพล็อตเรื่องในช่วงของเทพสมุทรโปไซดอนมาทำการดัดแปลงใหม่ โดยที่ผู้เล่นจะต้องตะลุยผ่านอาณาจักรแห่งท้องทะเลเพื่อไปช่วยเหลือเทพีอาเทนาและทำลายแผนการร้ายของซีดากอนคานอนนะครับ ผู้เล่นสามารถทดสอบแบบ Closed Beta Test บน Google Play Store ไทยได้นะครับ โดยจะเปิดทดสอบถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจข่าวเพิ่มเติมของคลิปนี้นะครับ ดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและผมจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลของเกมมือถือ ให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน